ชิวด้วย
พูดถึงเกมนี้หน่อยครับ โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนเพียงแค่ สิบห้า นาทีแรกทั้งๆที่นำก่อน แต่ว่ามาโดนใบแดงก็ทุกอย่างพลิกหมดเลยครับ
ก็ ครับก็เป็นอ่าจะพูดอะไรอ่ะพอ สิ่งที่เตรียมมาที่จะมาเล่นวันนี้มันก็ พอเป็นใบแดงเป็นจุดโทษมัน อย่างที่บอกสถานการณ์มันเปลี่ยนมันเป็นเรื่องยากแล้วสำหรับเราเรารู้เพราะว่าตั้งแต่ต้นเกมด้วยซ้ำไปมันมันมันก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเด็กก็ มันก็ไม่ได้ดั่งใจแล้วล่ะต้องก็ก็ต้องแก้ไขหน้างานเอาเรื่อยๆนะแต่ก็ ก็ขอบคุณทุกคนก่อนที่ช่วยกันเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับก็ ไอ้เรื่อง แท็กติกหรือว่า อะไรมันมันมันทำได้ยากแล้วพอเกมมันออกมาอย่างเงี้ยสิบคนก็น่าตามภาพที่ออกมานะครับ
สรุปนัดแรกในซีซั่นแล้วครับ โดยเฉพาะเกมเยือนนี่ดูไม่ค่อยดี
ครับ
พี่โอ่งมองว่ายังไงบ้าง
แต่จริงๆเราก็มีเกมที่ดีกับ True Bangkok อะไรเราก็เล่นได้ดีนะครับทั้งเกมรุกเกมรับทำได้ดีแต่ว่า วันนี้มันเป็นอย่างที่บอกมันก็เป็นจุดเปลี่ยนใบแดงก็เป็นจุดเปลี่ยนทำให้การแข่งขันมันก็บอกเลยว่าก็ฝืดเลยละอ้าวแก้ยังไงก็ลำบากแล้วเพราะว่า นานด้วยโดน โดนใบแดงเร็วด้วยนะครับก็ก็ หนักเลย
ตารางในคะแนนก็ยังยังถือว่าไม่ห่างกันมากครับ
ครับ
ท่าเรือยัง
ก็ยังก็ยังโชคดีโชคดีแต่ว่า นัดต่อๆไปมันก็คงอ่ะถ้าจะมา เป็นแบบนี้บ่อยๆมันก็คงไม่ใช่สำหรับท่าเรือนะครับเข้าใจตรงนี้ครับ
นัดนัดหน้าครับกลับไปเจอเมืองทองที่บ้านครับพี่โอ๋มีการ
ก็
ต้องกลับไปแก้ไขอะไรยังไงแล้ววางเป้าหมายไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกจริงๆวันนี้เราเตรียมมาดีนะครับเตรียม แผนการเล่นอะไรมาทุกอย่างทำการบ้านมาค่อนข้างละเอียดพอสมควรแต่พอ มันไม่ได้เป็นเป็นอย่างที่หวังไว้นะครับแล้วก็ กลับไปเล่นกับเมืองทองที่บ้านก็คงต้อง อย่างเดียวสถานสถานเดียวสามแต้ม
ฝากถึงแฟนท่าเรือหน่อยครับพี่โอ๋
ครับก็ ก็ ขอโทษนะครับว่าเป็นแมตช์ที่ ที่มัน ยากจริงๆสำหรับน้องๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีเหตุการณ์ที่ อ่ะแต่ก็ยังไม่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 อยากไปโทษอะไรเยอะนะครับก็ดูเอานะก็ทุกคนก็เห็นอยู่แต่ว่า ในส่วนหนึ่งก็ยัง ขอบคุณแรงใจนะครับแล้วก็จริงๆผมขอบคุณน้องด้วยนะวันนี้ ทุกคนก็ผมรู้แล้วว่าเหนื่อยว่าหนักกันขนาดไหนแต่เขาก็ช่วยกันเต็มที่ครับผม
ครับพี่
ครับ